สวัสดีค่ะ นี่เป็นอาหารว่างที่ทำเร็วแล้วก็ง่ายที่สุดนะคะ เอาออกมาจากกล่องเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อสับนะคะ แล้วก็บวกกับหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วเขาก็จะเอาไปใส่ในแพนเค้กแบบนี้เนาะ เอาไปอบประมาณ สิบห้า นาทีในเตาอบนะคะ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะเพื่อนๆ พี่ลัดดาก็ไม่เคยชิมนะ แต่มันก็จะอร่อยนัวแล้วเนาะ แล้วก็กินกับนี่นะคะ มันฝรั่งหรือว่า frenchfries ค่ะ เอ่อ คุณผู้ชายก็ชอบเนาะค่ะเนาะ ก็ลองไปซื้อมาทำทานดูนะคะเพื่อนๆ อร่อยง่ายแล้วก็รวดเร็ว แต่สำหรับพี่ลัดดาแล้วนี่นะคะ ทำเป็นอาหารขบเคี้ยวกินเล่นว่างๆ ก็อร่อยดีค่ะ เป็นอาหารของชาวยุโรปค่ะเพื่อนๆ ถ้าคนไหนอยากลองทำทานดูนะคะ มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ วันนี้ก็เป็นไอเดียเล็กน้อยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะที่มารับชม